ค่ะมัดอีซูซุสุพรรณค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มัดจะพาไปชมรถใหม่ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า ตามมา ตัวนี้เลยค่ะเป็น Spark 3000 นะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ รูปทรงภายนอกก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า เป็นล้อกระทะนะคะ ขอบ 15 นะ เครื่อง 3,000 นะจ๊ะ ตัวนี้ลูกค้าติดฟิล์มเซรามิกนะคะ หน้า 40 ข้าง 60 นะคะ ภายนอกจะดูดำๆนะคะ แต่ว่าภายในจะดูโล่งมากเลยจ้ะ นี่เลย เห็นโป่งชัดมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวตอนเดียวของเรานะคะ เบาะจะเป็นสี ดำๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเบาะหนัง PVC นะคะ นี่ไม่สกปรกง่ายนะ เป็นเบาะแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับจอด้วยจ้า แต่ตัวนี้ยังไม่มีกล้องหลังนะคะ จะเป็นจออย่างเดียวนะจ๊ะ เสียบบลูทูธได้อะไรได้เชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้อย่าเพิ่งเลื่อนกระจกนะคะ รอให้ได้ 7 วัน จะบอกว่ากระจกด้านข้างก็ปรับได้เลยนะคะซ้ายขวาได้เลย แล้วก็ล็อกกระจกได้เลยจ้ะ เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ อันนี้ข้างหลังนะคะ ตัวข้างหลังก็จะมี liner ใส่ให้เรียบร้อยค่ะ แต่ตัวนี้จะยังไม่มีกันชนท้ายนะคะ ถ้าเป็นตัวตอนเดียวนะคะ จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะจ๊ะ ยางอะไหล่ก็มีให้ไปนะคะ นี่เลย ตัวยางอะไหล่ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ยางอะไหล่ก็จะเป็นกระทะขอบ 15 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไปวิ่งเกี่ยวกับ อุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ อุปกรณ์ก่อสร้างเนาะ นี่เลย จัดแจ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจโปรโมชั่นอยากรู้รายละเอียดยังไงทักได้เลยนะจ๊ะ ทักได้เลยจ้ะ อยากรู้เรื่องรายละเอียดอะไร ทักมาได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรีวิวรุ่นอื่นให้ดูอีกนะ ใครอยากดูรุ่นไหนสามารถสอบถามมาได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า